สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้จะเป็นด้ามเขาเก้งนะคะ ด้ามเขาเก้ง ตอกอักขระไว้ที่ด้ามนะคะ ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้ว ยาวรวมด้ามฝัก 14 นิ้วนะคะ เข้มขลัง ตอกยันไว้ที่ด้าม ชมภายในมีดนะคะ ด้ามฝัก เก่าธรรมชาตินะคะ สมบูรณ์ทั้งด้ามและฝัก ใบมีดตอกเป็นตัวนาคนะคะ ทั้งทองสองด้านนะคะ กลั่นแน่นนะคะ เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม มีดเก่า มีดโบราณนะคะ เก่าโบราณ ใบมีดเป็นเหล็กเนื้อละเอียด สวยงามมากค่ะ ด้ามก็มียันมีอักขระ ตอกไว้ที่ด้ามนะคะ เป็นด้ามเขาแก้ง ฝักไม้ ยาวเฉพาะใบ 7 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 14 นิ้ว หากอยากทักทายกันเข้ามาก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาพูดคุยเพิ่มเติมได้หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ